สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ พบกับคุณนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เรามีวันสำคัญนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ เป็นวันอะไร เดี๋ยวคุณครูนุ้ยจะพาไปฟังเพลงกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วัน แรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ
รักนั้นของแม่ จริงแท้ยิ่งนัก คอยเฝ้าฟูมฟัก ลูกรักเติบใหญ่ แม่คอยสอนสั่ง เพียงหวังต่อไป ลูกนั้นดีได้ เพราะแม่นำทางนะคะสัปดาห์นี้ก็คือเราเรียนหน่วยวันแม่นะคะ วันแม่ภาษาอังกฤษคือ Mother Mother นะคะ Mother ซึ่งแปลว่าคุณแม่นะคะ M O T H E R Mother นะคะ ซึ่งความสำคัญของวันแม่นะคะ แม่เป็นผู้ให้กำเนิดและดูแลเรามาตั้งแต่ยังเด็กนะคะ ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยก็ว่าได้นะคะ ตั้งแต่เรายังเป็นทารกนะคะ ที่คุณแม่จะคลอดเราออกมานั้นนะคะ คุณแม่อุ้มท้องเรา 9 เดือนเลยนะลูกดอกไม้ที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ก็คือดอกมะลินะคะพูดตามครูดอกมะลิเก่งมากค่ะ ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์นะคะ เปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์นะคะที่แม่มีต่อลูกนะคะ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะค่ะและในวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะคะ ก็จะมีการประดับธงสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ แล้วก็จะมีพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรนะคะส่วนกิจกรรมที่เราจะร่วมทำกับคุณแม่นั้นนะคะ เช่นนะคะ ไปทำบุญร่วมกันนะคะ หรือว่ารับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะติดสถานการณ์โควิดนะคะ เราอาจจะไปทำบุญยังไม่ได้นะคะ เราก็รับประทานอาหารร่วมกันอยู่ที่บ้านได้นะคะการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณแม่นะคะ เช่นนะคะ การ กราบไหว้คุณแม่นะคะ การกอดนะคะ การบอกรักคุณแม่นะคะ หรือว่ามอบของขวัญเล็กๆให้กับคุณแม่นะคะเด็กๆก็อาจจะปฏิบัติตนนะคะ โดยการเป็นเด็กดีนะคะ บอกรักคุณแม่ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เชื่อฟังคุณแม่นะ แล้วก็ช่วยคุณแม่ดูแลน้องนะคะ ไม่แกล้งน้องนะลูกนะ ช่วยคุณแม่ดูแลน้องนะคะ คุณแม่อาจจะมีภารกิจนะคะ เราก็ช่วยกันดูแลนะคะ เล่นกับน้องนะคะ แล้วก็ช่วยคุณแม่เก็บของเล่นนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเล่นเสร็จแล้วเราไม่เก็บนะ เราต้องเก็บเองนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองนะคะ อย่างเช่นการรับประทานอาหาร การแปรงฟัน การอาบน้ำนะคะ ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครู เชื่อฟังคุณแม่นะคะ รู้จักแบ่งปันนะคะ ไม่แกล้งเพื่อนๆนะ แค่นี้เด็กๆก็สามารถที่จะตอบแทนคุณแม่ได้แล้วนะคะ ส่วนกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆนะคะอยู่ที่บ้านเด็กๆทำกิจกรรมอะไรร่วมกับคุณแม่ในวันแม่แห่งชาตินะคะ ให้เด็กๆนะคะส่งภาพกิจกรรมที่ทำร่วมกับคุณแม่มาหนึ่งภาพ หรือว่าภาพที่คู่กับคุณแม่ก็ได้นะคะ ลงในกลุ่มไลน์ของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมต่อนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งภาพกิจกรรมเด็กๆกับคุณแม่ลงในกลุ่มไลน์นะคะ ขอบคุณค่ะ